มีการปล่อยหมัดตรงใส่ตำรวจแบบเต็มข้อคุณผู้ชมเรียกว่าตำรวจท่านดังกล่าวเนี่ยหน้าหงายมึงเหลืองเปล่า
อืม
เหลืองเปล่าเอ้ยเหลืองหรือเปล่าก็คือเหมือนว่ามันเหมือนมันน็อกกัญชาคือสูบกัญชาไปแบบเต็มขั้นน่ะ อันตรายมากนะมีการขับไปชนเด็กสาวอีกแล้วใครมันจะรับผิดชอบขนาดยายมันยังทุบ พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดน่านนะคุณผู้ชมต้องบอกว่าเป็นเรื่องราวที่โอ้โห คนเมากัญชาเอาอีกแล้วฮะคุณผู้ชมเรียกว่า หลังจากที่กัญชาเนี่ยมันถูกกฎหมายน้องอามมันก็จะเกิดเหตุลักษณะนี้แต่ทีนี้เนี่ย
อืม
มันเป็นอาการเหิมขั้นสุดเรียกว่างานนี้เนี่ยมีการปล่อยหมัดเนี่ยใส่หน้าตำรวจเรียกว่าตำรวจท่านดังกล่าวเนี่ยหน้าหงายไปเลยนะน้องอามต้องบอกว่าเด็กหนุ่มคนดังกล่าวเนี่ย อายุเพียงแค่17 ปีปรากฏว่ามีการโวยวายก่อนนะ โวยวายอาละวาดว่าตัวเองเนี่ยอยากจะตาย
อืม
คืออยากจะตายตำรวจผมอยากจะตายแล้วอย่ามายุ่งกับผมผมอยากจะตายปรากฏว่าตำรวจเนี่ยก็พยายามที่จะล้อมจับ สุดท้ายไอเด็กหนุ่มคนนี้เนี่ย มีการปล่อยหมัดตรงใส่ตำรวจแบบเต็มข้อคุณผู้ชมเรียกว่าตำรวจท่านดังกล่าวเนี่ยหน้าหงายสุดท้ายเนี่ยโอ้โหต้องมีการล้อมแล้วก็ล็อกตัวเด็กหนุ่มคนดังกล่าวเราลองไปดูคลิปสั้นๆดูครับคุณผู้ชม
อืม ระวังระวังอบอบระวังอบอบระวัง
นี่ฮะเป็นโอ้โหนาทีที่ต้องบอกว่าหน้าหงายเลย
อา
น้องอามสำหรับตำรวจท่านดังกล่าวเรียกว่างานนี้เนี่ย โอ้โหจับชุลมุนและทีนี้คุณผู้ชม มันคลั่งขนาดนี้ มันเกิดเหตุเพราะอะไรทีนี้เนี่ยตำรวจไปค้นตัวคุณผู้ชมปรากฏว่า ไปเจอ กัญชาแห้งเนี่ยจำนวน2ก้อนมีการบรรจุในซิปล็อกนะคุณผู้ชมเป็นกระเป๋าเล็กๆเนี่ยมีการบรรจุกัญชาอยู่ปรากฏว่าร่างกายมันเนี่ยน้องอามเชื่อไหม มันเหลืองไปทั้งตัว
อืม
หรือว่าที่เขาเรียกว่าไออาการเหลืองอ่ะก็คือเหมือนว่ามันเหลืองเรียกว่าไอคนที่สูบกัญชาเนี่ยจะมีการพูดว่าเฮ้ยมึงเหลืองเปล่า
อืม อืม
เหลืองเปล่าเฮ้ยเหลืองหรือเปล่าก็คือเหมือนว่า มันเหมือนมันน็อกกัญชาคือสูบกัญชาไปแบบเต็มขั้นอ่ะจนเป็นอาการคลั่งออกมาขนาดนี้โอ้โหเรียกว่าอาการเหลืองนี่มันก็เพิ่งเคยได้ยินนะน้องอาร์มว่าไอเหลืองเนี่ยมันคือเหลืองอะไรก็คือเหลืองก็เหมือนแบบคนคลั่งอ่ะคลั่งขึ้นมาแล้วสุดท้ายเนี่ยมีการไปต่อยตำรวจและทีนี้เราไปดูน้องอาร์มว่าไอเด็กคลุ้มคลั่งคนนี้เนี่ย
อืม
มันเคยทำอะไรมาบ้าง
ไปดูประวัติเนี่ยนะครับเพราะว่าเมื่อเดือนธันวาคมนะครับ24
อืม
ธันวาคมปี 66 ปีที่แล้วเนี่ยนะครับผู้ชมครับประวัติของไอ้หนุ่มวัย
อืม
17 คนนี้เนี่ยนะครับมันเคยกระทืบเพื่อนครับที่ขับรถไปส่งมันที่บ้านนะครับโดยไม่ทราบสาเหตุครับและปรากฏว่าพอยายที่เลี้ยงมันมาตั้งแต่เด็กเนี่ยนะครับเข้ามาห้ามนะครับมันผลักยายล้มนะครับมิหนำซ้ำครับกระทืบยายจนแขนหักอีกนะครับ
อืม อืม อืม
แม่ของมันเองเห็นเหตุการณ์เข้าไปห้ามครับโดนต่อยจนหงายหลังเหมือนกันนี่ครับตำรวจเนี่ยต้องเข้าไประงับเหตุนะครับแต่ก็ไม่ได้มีการแจ้งความดำเนินคดีใดๆในตอนนั้นเพราะว่า
อืม
มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นภายในครอบครัวเนี่ยนะครับคนที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยเขาบอกว่าผู้ชายคนนี้ไอ้หนุ่มคนนี้
อืม
มันเนี่ยโวยวายมาแต่ไกลเหตุการณ์ที่พี่กายเล่าเนี่ย
อืม
คือมันสืบเนื่องจากอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับมันไปชนคนด้วยเหมือนกันจากอาการเหลืองของมันเนี่ยนะครับ
อืม อืม
คนเห็นเหตุการณ์เขาเล่าว่าเนี่ยมันเอะอะโวยวายมาแต่ไกลเลย
อืม
ขับรถจักรยานยนต์เร็วมากครับไปชนเด็กสาวคนหนึ่งด้วยท
อืมี่
ขับรถออกมาจากซอยนี่จนเจ้าที่เนี่ยเข้าไปตรวจค้นตัวมันมันก็เอะอะโวยวายนะครับก็พบว่ามันเป็นสายเขียวนั่นแหละ
อืม อืม
นะครับก็สูบกัญชาใช่ไหมแล้วก็น่าจะมีอาการเหลือง
อืมอยากตายคืออยากตายแล้วก็คลั่งแล้วก็เกิดอาการเหลืองก็
อืม
มันถึงคราวไหมน้องอาร์มทบทวนกันอีกสักรอบไหมเรื่องว่ากัญชาถูกกฎหมายแล้วคนมันมาคลั่งเนี่ยต้องบอกว่าคิดถึงคุณชูวิทย์เหมือนกันนะ
อืม อืม อืมอืมใช่
โอ้โหช่วงที่แกเนี่ย ต่อต้านรณรงค์อย่างสุดขีดก็ มันถึงคราวหรือเปล่าคุณอนุทินนี่เอายังไงดีกับกัญชานะต้องบอกว่า เคสแบบนี้เนี่ยมันก็น่าจะเกิดขึ้นเรื่อยๆและไอ้เด็กนี้เนี่ยอายุ17เองนะ
อืม
คือโอ้โหแล้วมันไม่มีการควบคุมมันก็ซัดกันเต็มที่อายุ17เนี่ย อันตรายมากนะมีการขับไปชนเด็กสาวอีกแล้วใครมันจะรับผิดชอบ
อืม
ขนาดยายมันยังทุบเรียกว่ามันเป็นเรื่องราวที่ เอามาเตือนภัยแล้วกันว่า กัญชาเนี่ยมันถูกกฎหมายทางการแพทย์มันก็ดีอะเนาะ
อืม
แต่ถ้าเกิดมันดูดกันจนแบบคลุ้มคลั่งเกิดอาการเหลืองอะไรเนี่ย มันก็จะเกิดเหตุลักษณะนี้เนี่ยอยู่เรื่อยๆก็เรียกว่าก็ลองทบทวนกันอีกทีไหมครับสำหรับกัญชาถูกกฎหมายว่าสุดท้ายมันเกิดเหตุการณ์คลั่งแบบนี้เนี่ย มันจะทำยังไงกันต่ออันนี้ก็เป็นเรื่องราวอีกเรื่องหนึ่งของเด็ก17ที่เกิดอาการเหลืองแล้วมีการไปชกต่อยตำรวจเนี่ยจนหน้าหงายเลยครับผู้ชมฮะ